สวัสดีค่ะ ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะคะ เดินทางมาจาก บางบอนมาถึงแล้วนะคะ ดูหน้างานวันนี้ FC อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ขอ เชิญมาเป็นกำลังแรงใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เวทีก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ 70%เจอยังคะ เจอมานะยัง อ๋อ ยังไม่มา บรรยากาศหน้างานนะคะ ขอเชิญ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ที่ระยองนะคะ วันนี้นะคะ สนามข้างบขส.ใหม่ระยองนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพด้วยนะคะ
ป้าสวัสดีจ้าแม่ติง
ไข่เอาไข่เอา
แม่ติงยังไง
สวัสดีค่ะ
สุภาพแล้ว
โอ้บริแท้
ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะคะ
ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพ Official
แม่สุภาพครัวลำเพลิน
สวัสดีครับ ช่องครัวก็จะมาครัวกันนะครับ ครัวเยเวอร์นะฮะ เอาเรียว
สวัสดีค่ะ
หลอดนะแหมบอกให้ฟังเลย
เดี๋ยวหลังไม้หลังไม้เดี๋ยว
ว่าหลังไม่
เอาอยู่นี่มันสิทั่วลง
แอดมินแอดมินน่ารัก
เราคือประกาศผิด
ป้าเคฟคือเป็นตะกี้ค่ะ
จะว่าอย่าง
ปั๊มหน่อย ปั๊มไหม ไม่ปั๊มเหรอ ไม่ปั๊มใช่ไหม <laughs> นึกว่าต้องปั๊มก่อน นี่ค่ะ ขอเชิญนะคะ เชิญค่ะ อยู่ใกล้อยู่ไกลมาเป็นกำลังแรงใจให้ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ทำการแสดงอยู่ที่ระยอง อันนี้มีเป็นลูกไหม
ไม่มีค่ะ
แตงอันนี้มีเป็นลูกปะ มีเป็นลูกที่ยังไม่ผ่า
ไม่มี
พอดีของไหว้ขาดไปยัง
เอาไปไหว้ได้นะอ๋อต้องไหว้เป็นลูกเหรอ
ไม่มีผลไม้เนาะหน้างาน ไม่มีใครขายผลไม้ นี่หน้างานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ไม่รู้ปกติก็จะกวาดมาแต่ว่าที่เป็นสีมาก โซ่ไปโซ่ไปโซ่ไป เดี๋ยวโซ่เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อแม่โซ่ไปนิดนึง เบิกแน่จ้า
เดี๋ยว
เบิกแน่เด้อจ้า
สร้างเอี้ยสิบอก คันไปเว้ากับผู้นี้3 เดือนมันก็บ่ได้
แม่
ประเภทว่าหลงเนี่ยบ่ต้องไปเปรียบใส่
เพิ่น FC เพิ่น FC มาถามว่ายายเวอร์เป็นหยังคือได้มานั่งอยู่นี่มีแต่คนถามเห็นบ่
GPS เลยว่าซั่นเถาะ ไปมานั่งเบิ่งเวทีกับมันเบิ่งอันนี้
อุ้ยพี่น้องเบิ่งวิวข้างหลังในบ้านนี้
เอาเว้าดีๆเว้าดีๆมา
แม่นอีหลีมานั่งเบิ่งเวทีกับมานั่งอันนี้
อันนี้
อัน
จ้า
อะไร
ใด
อันนี้เป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ย
เอ้
ไลฟ์สด
ยเพื่อนไล่สดเป็นธุรกิจครอบครัวเพิ่นว่า
จ้าแต่ว่าถือบล็อกไปแล้ว3เฟสย้อนดาก
เพิ่นว่าไล่
แม่นแล้วดากบ่ดากซื่อๆเนาะตีพร้อมเนาะ
ครอบครัว แสดงว่าเพิ่นมีผู้บ่าวอยู่แล้วพี่น้องเพิ่นจังมานั่งอยู่นี่
ดากแป้ดอ่ะ
ตีพร้อมเอาแป้งโปะใส่อีก
มื้อใดมีไลฟ์สดมานั่งอยู่นี่โลดค่ะ
ดากแม่แป้ดเอ้ามันบ่แม่นไข่
เวทีแล้วก็อีก 70% อีก 30% ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ นี่ค่ะ ขอเชิญเด้อ FC ทั้งหลาย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ช่วยมาเป็นกำลังแรงใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้กำลังใจช่องครัวลำเพลิน คุณแม่สุภาพนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ